はい、いらっしゃいませนะคะวันนี้เราจะมาทำเมนูญี่ปุ่นกันนะคะ ก็จะเป็นเมนูที่แม่ชื่นชอบอีกเมนูหนึ่งนะคะทำทีไรก็จะบอกให้ทำอีกเรื่อยๆเนาะเป็นไงล่ะ แสดงว่าสูตรนี้เด็ดจริงนะคะ เมนูอะไรนั้นนะคะ ก็คือวันนี้เราจะทำเมนู okonomiyaki นะคะ หรือพิซซ่าญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นเมนูที่ทำทานได้ง่ายๆนะคะ เด็กๆก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบเนาะแล้วก็ในวันนี้ค่ะเกดจะเอาวัตถุดิบที่เกดมีอยู่ในตู้เย็นเนี่ยมาเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ จริงๆอ่ะมันใช้แค่กะหล่ำปีอย่างเดียวก็พอค่ะที่เป็นวัตถุดิบหลักเนาะแล้วก็มีตัวอะไรนะที่เขาเรียกปลาขูดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวเกด search ในอินเทอร์เน็ตให้อีกทีหนึ่งว่าเขาเรียกว่าอะไรแน่ๆนะคะ ก็ในวันนี้ค่ะ ส่วนที่เพิ่มเติมนอกจากกะหล่ำปีนะ มันก็จะมีในส่วนของที่เราจะมาเคลียร์เบคอนคาตู้เย็นกันนะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของ พิซซ่าก่อนนะคะ แผ่นพิซซ่าเนาะก็ใช้วันนี้นะคะ เกดจะทำประมาณ 3 แผ่นนะคะ 3 แผ่น ถามว่าใช้กะหล่ำปีเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะคะ ก็แบ่งครึ่งแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ลองแบ่งอีกสักแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้กะถูก แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาการที่มันไม่โอเคออกไป ค่ะ เริ่มจากการหั่นกะหล่ำปีจ้า อันนี้เราเอามา1/4ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามากะปริมาณอีกทีนึง หั่นอย่างไรนั้นจะหั่นให้มันเป็นแบบ เต๋าๆอะค่ะ เนาะ เราจะไม่ซอยนะคะ แต่เราจะหั่นให้เขาแบบ นั่นแหละนะเดี๋ยวเกดหั่นให้ดู นี่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ แบบนี้ ให้เป็นแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปหั่นต่อกันค่ะให้หมดก่อน ในส่วนของความหยาบนะคะ ก็อยู่ที่เรานั่นแหละว่าเราอยากให้มันหยาบมากหยาบน้อยนะคะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องหยาบมากก็ได้ ถ้าขี้เกียจเกดขี้เกียจต่อไปค่ะ เราจะมาเตรียมเบคอนกันเนาะ หั่นใช้ให้หมดเลยนะคะ เกดก็จะใส่ประมาณ4แผ่นนะคะ เพราะว่ามันเหลืออยู่4แผ่น เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมมือสั่น เมื่อเช้าก็ทานกาแฟแล้วนะ โอเค หั่นให้มันเป็นเต๋าๆเหมือนกันค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆนะ โอเค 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 ก็วันนี้สรุปแล้วจริงๆ เกดจะทำทั้งหมด 4-5 แผ่นนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันได้มากน้อยแค่ไหนนะ แต่ที่เตรียมไว้ก็เยอะพอประมาณนะคะ โอเค ในส่วนของแป้งพิซซ่ากันนะคะ เราก็จะใช้อย่างที่เกดบอกนะ ใช้กะหล่ำปีนะคะ ทีนี้จะกะยังไงดี เดี๋ยวเกดจะลองกะแบบใช้ช้อนกลางแบบนี้นะคะ ช้อนสั้นเนาะ 1 2 3 3 4 4 ช้อนให้ถือว่าเป็น 1 ที่นะคะ 4 ช้อนนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะเรามาดูกันไม่ได้เท่าไหร่ 1 2 3 4 2 ที่ละ 1 2 3 4 4 ที่นะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะได้ทั้งหมด 5 ที่เนาะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ 2 ฟองนะคะ 2 ฟอง แต่ถ้าอยากใส่มากกว่านี้ได้ไหม ก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวนะ แต่เกดแนะนำแค่2 ฟองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูความข้นของมันค่ะ เสร็จแล้วตามต่อด้วยแป้งค่ะ เกดก็ใส่ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะแล้วกัน เนี่ย 3 ช้อนโต๊ะนะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันก่อนนะคะ ถ้าหากดูแล้วส่วนผสมของของเหลวนั้นน้อยไป เราค่อยเติมไข่เพิ่มละกันนะคะ จริงๆมันเพิ่มได้ตลอดไม่เป็นไรนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเข้ากันเอง นึกถึงตอนทำชะอมทอดไข่อะค่ะ <laughs> วิธีการเดียวกันเลยเนาะ วิธีการเดียวกัน โอเค เดี๋ยวเกดขอผสมก่อนนะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราผสมเขาพอเข้ากันแล้วเนาะ จากการประเมินความเสี่ยงว่ามันจะไม่เป็นแพหรือเป็นแผ่นพิซซ่าเวลาทอดนะคะ เกดตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าเกดจะเพิ่มไข่อีก1ฟองจ้า ตอกใส่ไปเลย โอเคนะคะ ใส่ไป1ฟองแล้วก็ลองผสมดูว่าจะโอเคขึ้นหรือยังนะคะ เกดจะบอกเลยว่าเกดเป็นคนหนึ่งอะเวลาที่ทำอะไรแล้วเกดขี้เกียจเปิดสูตรดู เพราะฉะนั้นแต่ละครั้งอะค่ะจะไม่เหมือนกันเลยนะ แต่วันนี้เดี๋ยวเกดจะแปะสูตรไว้ให้นะคะ ใครที่ทำตามนี้ก็รับรองได้เลยค่ะว่าอร่อยแน่นอน โอเคค่ะ เนี่ยนะเราจะให้เขามีความน้ำเยิ้มๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่ใช่แบบน้ำมากเกินไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไข่เจียวค่ะ <laughs> นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราตามต่อด้วยนี่ค่ะ เบคอน เบคอน ใส่ไปด้วย จุกๆมาก เกดเคยแล้วนะที่แบบว่าเอาแบบเป็นแผ่นๆเบคอนเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาไปโปะลงบนแผ่นพิซซ่าเลย จะบอกว่าตอนนั้นทานยากมากนะคะ เอาเป็นแบบนี้ดีกว่า หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ผสมลงไปให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยเนาะ เวลาทานก็จะได้ไม่ต้องแบบว่ามาใช้ตัดให้มันยาก หรือไม่บางครั้งถ้าเราตัดทานเนี้ยค่ะ มันก็จะหลุดมาภายในคำเดียวกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้แผ่นแป้งของเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลงกระทะทอดกัน อัตราส่วนแต่ละอย่างนั้นเกดจะยังไม่ทราบนะคะว่าจะใช้อะไรประมาณเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราจะลองทำแล้วก็ชิมไปนะคะ แต่ถ้าที่เกดกะได้ก็คือปริมาณของกะหล่ำปีและเบคอนที่เกดเตรียมไว้นั้นน่าจะทำได้ประมาณ 4-5 แผ่นนะคะ เป็นแผ่นกลางๆเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพยายามเตรียมตัวซอส okonomiyaki ให้พอดีกับแป้งพิซซ่าของเรานะคะ อย่างแรกค่ะ เกดจะเริ่มจากน้ำมันหอย อันนี้เดี๋ยวจะตั้งต้นด้วย เอาเท่าไหร่ดี 6 ช้อนโต๊ะนะคะ ทำไมถึงกะว่าเป็น 6 ช้อนโต๊ะ เรากะว่า 1 ช้อนเนี่ยสามารถทาได้ 1 แผ่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเผื่อไปให้อีกหน่อยนึง เอาเป็น 6 ช้อนโต๊ะละกัน เพราะวันนี้เกดจะทำประมาณ 4-5 แผ่นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีส่วนผสมอย่างอื่นต่อ เอาเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วอะ 5 อันนี้ 6 ละกัน <laughs> ดูสินะ ไม่เป็นไรเราชิมได้นะคะ เมื่อกี้ใส่ไป 6 แล้วนะคะ ต่อไปตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศนั้นเกดก็จะใช้อัตราส่วนเกือบเท่าๆกับน้ำมันหอยนะคะ โอเค 3 เนาะ เมื่อกี้เท่าไหร่แล้ว 4 5 6 นะคะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่เกดจะบอกนะคะ ในการดูรายการเกดกู๊ดครัวอินดี้นั้น กรุณาอย่าจำในสิ่งที่ไม่ควรจำไปนะคะ <laughs> โอเค ต่อไปน้ำเชื่อมค่ะ ก็คือเกดจะใช้น้ำเชื่อมสำเร็จรูปเนาะ มักจะมีติดบ้านค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องรอเขาละลาย ใส่เท่าไหร่ดี ใส่ 2 ก่อนละกัน 2 นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ก็คือจะใช้แทนซอสเปรี้ยวเนาะ วันนี้เกดจะไม่ใส่ตัวนี้นะคะ แต่เกดจะใส่น้ำส้มสายชูแทน เอาเท่าไหร่ดี เอาสัก 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน โอเคนะคะ แล้วเราก็แค่ผสมให้เข้ากันแค่นี้ค่ะ โอเคค่ะ คนจนให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ สีเขาก็จะเริ่มเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนิดนึงค่ะ โอเค ขอแตะๆปลายนิ้วแล้วกันนะคะ เพิ่มเปรี้ยวอีกหน่อยนึง ก็พอละ อีกช้อนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ผสมกันอีกทีนึง ก็คือในส่วนของซอส okonomiyaki นะคะ จะเน้นให้เขามีความเปรี้ยว นะคะ เปรี้ยวนำนิดนึง แล้วก็ตามด้วยความเค็มและจบด้วยความหวานค่ะ ใช้ได้เลยเนี่ย ง่ายไหม แต่ถ้าใครอยากใช้ซอสเปรี้ยวนะคะ ก็ใช้ในอัตราส่วนใกล้ๆกันนี่แหละนะคะ ปึ๊บ ไปทีนึง อุ๊ย แล้วก็แอบเพิ่มซอสมะเขือเทศไปอีกหน่อยนึงดีกว่าค่ะ อีกสัก2ช้อนโต๊ะ โอเค โอ๊ย <laughs> โอเคค่ะ ในส่วนของ okonomiyaki ซอสนั้นเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของแป้งกันต่อค่ะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะรอให้กระทะร้อนก่อนนะคะ อันนี้เกดใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็ตอนที่เราผสมทิ้งไว้แล้วอะค่ะ ก่อนที่จะลงกระทะนะ ให้ผสมเขาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ของเหลวที่อยู่ด้านล่างอะค่ะ ขึ้นมาผสมกับข้างบนนะคะ แล้วก็ค่อยตักใส่กระทะ โอเค นะคะ ทำให้เป็นวงๆนะ เกดกำลังจะลองทอด2แผ่นในกระทะเดียวกัน แต่กระทะก้นมันค่อนข้างแคบ ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือไม่นะคะ โอเค เนี่ยนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเป็นเกาะก้อนแบบนี้นะคะ สองข้าง น่าจะรอดแหละ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วถามว่าทอดจนถึงเมื่อไหร่นะคะ ก็คือทอดจนกว่ามันจะสุกนั่นเอง แต่ทีนี้วิธีการเช็คสุกค่ะ ก็แค่ดูว่า ด้านล่างเนี่ยมันเริ่มเหลืองหรือยังเนาะ แซะๆดูแบบนี้ค่ะ โอเค อันนี้ยัง <laughs> ถามว่าเห็นไหม ยังไม่เห็น แต่ด้วยประสบการณ์มันยังไม่เหลืองค่ะ โอเค รอแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมากลับด้าน อย่าพลิกเข้าไปเข้ามานะคะ ไม่งั้นแพแตกไม่เป็นแผ่นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพลิกดูเขาดีกว่าว่าอีกด้านนึงเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็คิดว่าอีกสักนิดนึงดีกว่านะคะ สังเกตยังไงให้ดูตัวกระหล่ำอะค่ะ ถ้ามันเริ่มใสๆแสดงว่าตัวกระหล่ำเนี่ยเริ่มสุกละนะคะ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวขอพลิกเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทอดให้เขาเหลืองทีเดียวเลย แล้วเราก็ตักผักขึ้นในจานนะคะ แล้วก็ระหว่างทอดทั้งสองด้านนะคะ เราจะใช้ไฟกลางตลอด พอละ นะ เอาอย่างนี้ดีกว่า พอละ เนี่ยอร่อยสุดคือตรงนี้ ค่ะซ่อนเข้าไปนิดนึงเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไป ราดซอสกัน ในตอนนี้ค่ะเราทอดตัวแผ่นแป้งพิซซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราจะมาถึงขั้นตอนที่ยากที่สุดของการทำ okonomiyaki แล้วก็คือ การที่เราจะมาแต่งหน้านั่นเองค่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราแค่เอาซอสตัวนี้นะคะป้ายลงไปแค่นี้เองซอส okonomiyaki ที่เราทำกันเมื่อกี้นะคะ สัก2ช้อนนะคะ ใส่แค่นี้พอเพราะเดี๋ยวเราจะ โรยด้วยมายองเนสนะคะ ในตอนแรกอย่าลืมบอกไปว่าเรามีมายองเนสด้วยนะเพื่อเพิ่มความมันนะคะให้กับพิซซ่าของเรานั่นเอง โอเค อีกช้อน ตอนนี้เกดทำแค่2แผ่นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเกดไปทำอีก3แผ่นที่เหลือ โอเค ต่อไปเราจะใส่อะไรก่อนดีเราจะทำแบบ2อย่างแล้วกันนะก็คือเราจะเริ่มจากการใส่มายองเนสก่อน1แผ่นนะคะ ฟึบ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  พูดหนึ่งพูด แล้วก็โรยปลาป่นนะคะ เราใช้อันนี้นะ ที่เป็นฝอยๆอะค่ะ อันนี้มันฝอยไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะแต่คราวที่แล้วเกดใช้แบบแผ่นหนาหน่อยนะคะเราก็จะทำ2แบบแบบนี้ไงฟูฟอดนะคะแม่ชอบแบบเน้นๆนะอีกอันนึง ก็คืออันนี้ โปะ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 เข้าไปนะคะแบบนี้ นะคะเราได้ออกมา2แบบแล้วแบบนี้ใส่มายองเนสแล้วอันนี้ยังไม่ได้ใส่เราจะลองใส่ทีหลังค่ะ แต่คิดว่ามันจะสวยไหมอะไม่สวยอย่างนี้แล้วกัน โอเคนะคะก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามีต้นหอมนะคะเราจะโรยต้นหอมนิดนึงโอเคค่ะแล้วเราจะโรยหอมซอยนิดนึงนะคะจุ๊บๆๆๆเห็นไหมมันดู มีความชุ่มฉ่ำสดชื่นขึ้นมาทันทีโอเคนะคะแต่ถ้าถามว่าไม่มีไม่ใส่ได้ไหมก็ไม่ต้องใส่ค่ะโอเคเดี๋ยวเก็บเติมของอีกอันนึงก่อน โอ้ยดูแล้วมันเหมาะกับการใส่ต้นหอมอะค่ะมันจะเหมาะกับการที่มีมายองเนสอยู่บนหน้ามากกว่าแบบนี้ อันนี้จะดูเหมือนอะไรนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะปิดคลิปด้วยจานนี้ค่ะ เรามาชิมฝีมือของเรากันว่ามันเด็ดแค่ไหนนะคะกับ okonomiyaki นะคะพิซซ่าญี่ปุ่นของเรานั่นเองมา ขอชิมก่อนนะ นะคะนี่ไง เยิ้มๆย้อยๆนะคะเราจะใส่เครื่องแน่นแค่ไหนก็ได้จริงๆถ้ามีปลาหมึกอะค่ะแนะนำให้ใส่ปลาหมึกลงไปด้วยนะคะมันก็จะเหมือนทาโกยากินั่นแหละไอ้ขนมครกญี่ปุ่นนะคะโอเคทานก่อนนะ อร่อย พูดได้คำเดียวแล้วว่าอร่อย ทำง่าย อร่อยนะคะ จริงๆ แล้วเมนูนี้เกดก็คิดว่าเด็กๆน่าจะชอบด้วยนะคะ จริงๆถามว่าเราสามารถใส่อย่างอื่นนอกจากเบคอนได้ไหม ได้ค่ะ อย่างที่เกดบอกเมื่อกี้ใส่ปลาหมึกเนาะ หรือใส่เป็นไส้กรอกก็ได้ฮอทดอกอะค่ะ อีกคำหนึ่ง โอเคทานแล้วนะ จริงๆก็เกรงใจถ้าจะใส่ไอ้ตัวปลาขูดๆเพิ่มเนาะ ทานแค่นี้พอละ จริงๆปกติเกดใส่หนักกว่านี้อีกนะ แบบแทบจะไม่เห็นแผ่นแป้งเลยค่ะ เพราะความชุ่มฉ่ำหนุบหนับมันอยู่ตรงนี้แหละ คำนึงนะ ค่ะ ก่อนที่จะไปทานต่อเนาะ เดี๋ยวขอปิดคลิปกันก่อนดีกว่านะคะ ก็คือเกดจะบอกว่าจริงๆอ่ะเมนูเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูหนึ่งนะคะ ที่เกดภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าทำหลายครั้งแล้วการันตีโดยคุณพรติ๋มนะคะ คุณแม่ของดิฉันเองว่ามันอร่อยนะคะ และที่สำคัญมันเป็นเมนูที่เราสามารถทอดตัวแผ่นพิซซ่าเนี่ยค่ะ เก็บไว้ได้เนาะ แล้วก็ถ้าเราจะทานแล้วแค่เอาตัวแผ่นพิซซ่าเนี่ยค่ะมาอุ่นในไมโครเวฟ แล้วก็ทาด้วยซอสนะคะ okonomiyaki เนาะ แล้วก็ค่อยโรยผงปลานะคะ ทานกับมายองเนสด้วย อร่อยนัวมากนะคะ แล้วและยังคงอร่อยเหมือนเดิม อันนี้ confirm ด้วยประสบการณ์ที่เราทำมาหลายครั้งแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เกดกู๊ดด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด follow เกดด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดว่าในคลิปถัดไปเกดจะทำเมนูอะไรเนาะสำหรับวันนี้ขอไปทานก่อนค่ะ บ๊ายบาย